กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมซั้งจากช่องเด็กดอยอินดี้นะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์มานานนานนะวันนี้ก็ กลับมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคน ได้ดูกันอีกนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเราเป็นคอนเทนต์รีวิวรถนะครับเมื่อก่อนเคยรีวิว รถไปคลิป2คลิปเนาะเป็นรถ R15 กับรถ CBR นะ ก็วันนี้จะมารีวิวรถคลาสสิกอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถของเพื่อนผมเองนะเป็นรถที่เท่มากๆเลย ไม่ใช่รถสปอร์ตนะครับแต่เป็นรถคลาสสิกนะครับไปดูกันเลย นี่ไงนี่นะครับ กำลังทำอะไรอยู่ครับ จารย์ป๋อง
กำลังใส่หลอดไฟ LED นะเปลี่ยนจากหลอดไฟเป็น หลอด LED
ใช่ไหม หลอดไส้นี่เป็นไงมีขี้อยู่ข้างในบอกหลอดไส้
มีเวลามันขาดปุ๊บนะขี้ไหลกระจายเลย
อันนี้คือหลอดไส้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไม่ชอบเนาะมันเลอะเวลาขาดเราก็เลยเปลี่ยนเป็น
LED นะครับ
LED นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะทุกคนนะ นี่ก็คือหลอด LED ที่อาจารย์ป๋องหมายถึงนะครับ
โอ้โห
นั่นแหละครับ
ได้มาแล้วครับทุกคน
นะ ส่วนรถคันนี้คือรถรุ่น อะไรนะ
CB400 นะครับ
CB400 นั่นแหละครับให้ดูไกลๆซะหน่อย เป็นรถที่ เหมาะกับคนแก่ๆอย่างเรามากโอ้
ใช่แล้วครับเหมาะกับพวกเรามาก
ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ไหม
ทรงเดิมของมันเหรอทรงเดิมของมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ
ได้ถ่ายรูปไว้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นั่นแหละครับ รูปที่ของเดิมนะ
เดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนนะครับว่าไฟมันติดไหม
มา ดูไฟกันก่อน นี่ เพิ่งใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
โอ้โห ยังจำ
แสงจ้านะครับอันนี้คือไฟต่ำนะ
จ้าเสียเหลือเกิน
และนี่ก็
นี่
ไฟสูง
โอ้โห ตอนแรกมันเป็นสีส้มใช่ไหมถ้าเป็นหลอดไส้เฮ้ยนี่เป็นหลอด
ใช่
LED แล้วนะครับทุกคน นี่นะฮะ โคตรเท่เลย สวยมากนะ เป็นรถที่เหมาะกับคนหล่อๆอย่างพวกเราเหลือเกิน
ใช่แล้ว
ส่วนอีแผงนี่ทำมาใช่ไหมตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนี้เนาะ
ใช่ ไฟมันมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ
ต่อไป เราจะรีวิวอะไรก่อนดี
ลำดับต่อไปนะเดี๋ยว ผมจะทำการใส่พวกนี้กลับคืนไปนะครับ ก็คือ
ไปใส่ก่อนแล้วเราค่อยมาพูดถึงรถแล้วกัน
ใช่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ หลอดแก้วครับโอ้ไม่ใช่ <laughs> ฝา
<laughs> งั้นก็ให้อาจารย์ป๋องใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีมาเรียบร้อยเนาะใส่เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่นะครับสภาพหลังจากใส่เสร็จ หน้าตามันก็จะดูประมาณนี้นะครับ ดูดีเลยทีเดียวเชียว นี่เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้ดีกว่าเริ่มจาก ข้างบนลงมาข้างล่างเนาะ
ข้างบนลงมาข้างล่างเลยใช่ไหม
เอาจากปลอกแฮนด์แล้วกัน
โอเค
ปลอกแฮนด์นี่ มันของรุ่นอะไรวะเนี่ย ฮะ
อันนี้นะครับมันก็เป็นของ รุ่นรูบิไร
<laughs> รุ่นอรูมิไรนะ
ใช่ครับ
นั่นแหละ
มันคือรุ่นรูมิไลนะ
เห็นมันเท่ดีก็เลย
ใช่ผมก็เลยหยิบมาเลยใส่เข้าไป
นั่นแหละ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันไม่เดิมหมดเลยเนาะ
ใช่พวกนี้คือผมจะบอกว่าทั้งคันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันเป็นเขาคงเดิมเลย มีก็มีแค่เครื่องอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ารูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ ไม่มีอะไรที่มันมาจากของเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะถัง หรือแฮนด์ หรือว่าจะเป็น ยางหรืออะไรทั่วไปที่คุณเห็นณตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นของเดิมนอกจากเครื่อง
โอ้
แค่นั้นเลย
อายุกี่ปีแล้วคันนี้
คันนี้ตั้งแต่ปี 94 นะครับ CB400 ปี 94 นะครับ 1994
ปี 94ทุกคนก็ไปบวกลบคูณหารเอาเองแล้วกัน <laughs> ว่ามันได้เท่าไหร่
น่าจะประมาณเกือบ
นะ
ประมาณ28 29ปี
โอ้โหรุ่นพ่อเราเลยเนี่ย
ใช่ประมาณ 28 29 ปีนะครับคันนี้
ใช่ไหม มาเรามาดูรายละเอียดดีกว่า
ได้เลย
กระจก
กระจกนี่
มันเป็นข้างเดียววะ
ผมจะบอกว่า แปะเพื่อความเท่นะจริงๆใช้งานจริงนี่มองแทบไม่เห็นนะครับทุกคน
ใช่ไหมใช้งานเป็นไงบ้างไอ้กระจก มองแทบไม่เห็นหาอะไรเลย โอ้
คือถ้าจะติดจริงๆก็คงต้องติดข้างๆเนี้ย
แล้ว
ให้มันเอียงลงมาอย่างเงี้ย
เนาะเป็นกระจกไปแฮนด์ว่ะใช่อันนั้นเขาเรียกกระจกไปแฮนด์แล้วก็
ใช่
<coughs> ไหนว่าไม้อยู่ไหนวะเนี่ยไม้ความเร็วเนี่ยฮะ
ไม่ครับมันอยู่ในนี้ครับ
ในใจ
มันอยู่ในนี้
โอ้โห
<laughs> อยู่ในความคิดนะครับว่าคุณขับแรงเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้ใช้ความรู้สึกเอาล้วนๆเลย
ใช้ความรู้สึก
เยี่ยม
สัมผัสเอานะครับ
โอ้โห ส่วนอันนี้ก็มันมากับตอนที่ซื้อแล้วใช่ไหม
อันนี้แถมมาครับ
แถมมา
อันนี้ตอนแต่งก็คือเขาใส่ให้ ตามแบบที่ผมส่งไปให้เป๊ะๆแต่ว่า
โอ้โหสุดยอด
จะยี่ห้อดีไม่ดีก็ น่าจะคนละเรื่องกันฮะ
มันเขียนว่าอะไรนะนิชินปะ นิชินก็บ้าละรุ่น
มิน ทำไมมันเขียนว่าอะไรนะ อ๋อไม่ใช่อันนี้
นี่ฟิน ช่างแม่งเถอะดูอย่างอื่นดีกว่า
นี่ฟินนั่นแหละ
มันสตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทมือเนี่ยคันนี้
สตาร์ทมือครับอันนี้
สตาร์ทมือนะ
สตาร์ทมือ จริงๆ ใจจริงผมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้400นะครับผมอยากได้750นะครับ
750
ใช่
CB เนี่ยนะ
ใช่ CB 750นะครับก็ทรงคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็คือ CC มันสูงกว่าแล้วก็ ตรงบริเวณตรง เบาะนั่งตรงนี้นะครับมันตรงที่ผมติดกระเป๋าตรงนี้เนี่ยระหว่างช่องสองช่องใหญ่ๆเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้แล้วก็มันจะเป็นโถงใหญ่ๆแบบ สามารถใส่กระเป๋าเข้าไปได้เลย
โอ้โหใช่ไหมอันนี้คือยังเล็กไป
ใช่ ใช่มันเล็กไป
<coughs> ฮะดู แฮนด์เสร็จแล้วต่อไปไปดู
โอเค
ก็เป็นถังน้ำมันเนาะ
ใช่ถังน้ำมันอันนี้ก็เป็นการ modify ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ
ของเดิมมันไม่ได้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ของเดิมมันจะใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้โห
ใหญ่เป็นโอ้โหเทอะทะ
อันนี้คือปั้นใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่
ถังเนี่ยนะ
ใช่ครับถังนี่ก็คือปั้นใหม่หมดเลยมันก็ยังมีร้อยเชื่อมนิดๆหน่อยๆนะครับ
โอ สุดยอด
แต่ว่าเขาทำมาดีอยู่ถังถือว่าใช้ได้
แล้วก็เป็นเบาะก็ไม่ใช่เบาะเดิมแล้ว
ใช่เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมด
บ่อก็เปลี่ยน
นั่นแหละสีน้ำตาลสวยดี
เบาะนั่งเปลี่ยน จริงๆผมอยากได้ตามแบบอันนี้คือแหว่งๆออกมาจากแบบนิดนึงนะ
ใช่ไหม
อันนี้คือสูง ในแบบนี่คือแบบตรงตูดเนี่ยมันจะสูงกว่านี้นิดนึงแล้วก็เบาะจะแบบปาดขึ้น มันจะเท่กว่านี้100 เท่าเดี๋ยวติดรูปให้ดู
รูปให้ดูเนาะเดี๋ยวเราเอารูปขึ้นให้ดู
ใช่
นะแล้วก็ต่อไปก็เป็น ไฟหน้าแล้วกันที่เพิ่งใส่เลย
ไฟหน้า
ไฟหน้าสั่งมากี่ตังวะ
หมายถึงหลอดใช่ไหม
ไอหลอด LED อ่ะ
หลอด LED สั่งมาประมาณ100 กว่าบาทนะครับ
100 กว่าบาท <laughs> แต่ใช้ได้ยังไม่ลองใช้งานเลยเนาะ
ใช่เรายังไม่ลองขับตอนกลางคืนนะครับว่ามันจะดีขนาดไหนแต่หลอดเดิมของมันเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวต้อง หลอดเดิมของมันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนี่โฟกัสติดเรียบร้อย
มันขาดไปแล้วไฟสูงเอ้ยไฟต่ำมันขาดไปแล้วนะครับเหลือแต่ไฟสูง
มันเป็นหลอดไส้เนาะ
ใช่มันหลอดไส้ จากเดิมเนี่ยผมอยากได้จริงๆก็อยากได้ LED ตั้งแต่แรกๆแต่ว่า คนแต่งเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่คลาสสิกไหนๆเองก็เอาคลาสสิกแล้วเองก็ใส่แบบเดิมไปเลย
หลอดไส้
หลอดไส้ไปเลยทีนี้มาครับผมก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะก็เลยแบบ ไม่คิดว่าพวกหลอดไส้เนี่ยมันจะมีปัญหาในการแบบไส้ขาดอะไรพวกนี้ สุดท้ายขาดนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็น LED นะครับตัดปัญหาเลย คลาสสิกไม่คลาสสิกช่างแม่งไม่เอา
โคตรเจ๋งมันก็มีความคลาสสิกผสมกับความ
ทันสมัยนิดนึง
ทันสมัยนิดนึง นั่นแหละนะ เป็นโช้คแล้วกันโช้คเป็นโช้ค upside down
ใช่
นะเป็นโช้คหัวกลับ ซึ่งมันก็เริ่ม
เสื่อมสภาพแล้วนะ
มีความคลาสสิกโผล่มาแล้วนะครับ
<laughs> มันไม่คลาสสิกแล้วอันนี้ครับอันนี้มันจะเสียหายแล้วนะ
มันรั่วแล้วเฮ้ยไปเปลี่ยนไม่กี่ตังค์สินะเนาะ ไม่ว่ากันแล้วกัน
เรื่องพวกนี้ เราไม่ค่อยซีเรียส ขับไปซ่อมไปครับผมบอกเลย
โอ้โหขับไปซ่อมไปเยี่ยมเอ้ยเป็นรถคลาสสิกมันต้องอย่างงี้
คลาสสิกเนี่ยมันนานแล้วไงต้องเข้าใจ
ใจรัก มันยังเป็นคาบูอยู่ใช่หรือเปล่าคันนี้
ใช่ครับมันยังเป็นคาบูอยู่นะ
คาบู4สูบ
สี่สูบคาบูอยู่
4สูบ400 ซีซีนะครับทุกคน แล้วก็ มาดูไฮไลท์เลยมาดูท่อดีกว่าเนาะ
ใช่เรามาดูท่อ
ท่อนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยนะเรามาดูท่อกันดีกว่า ท่อของมันนี่ของเดิมไม่มีแค่เส้นเดียวใช่ป่ะ
ใช่
ของเดิมมีแค่เส้นเดียวนะแต่อันนี้มันแยกออกมา2เส้นละ นี่ให้ดูข้างหลังนะครับ นี่แหละเห็นไหม นี่นะฮะโอ้โหหน้าตาท่อที่มันโดน ดัดแปลงมา อย่างกับท่อสนามแข่งเนี่ย ไปให้ดูข้างหน้าดิ นี่สี่สูบหรือเปล่านี่สี่สูบของจริงนะครับ
สี่สูบนะครับ ส่วนเจ้านี่ก็คือผ้านะครับเขาเรียกว่าผ้าไฟเบอร์กันความร้อนนะครับทุกคน
ใช่ไหม
มันสามารถกันความร้อนได้ถึง 1,000 องศานะ แล้วก็ผมไปดูเขาอธิบายมาเนี่ยเขาบอกว่าผ้าพวกนี้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการทำให้รถเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะมันเหมือนกับว่า มันช่วยซับความร้อนด้วย ระบายออกอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยซับความร้อนด้วย
ใช่ครับเวลาเราขับนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยเราขับไปไกลๆแล้วท่อมันร้อนใช่ไหมพวกนี้มันจะแบบกันความร้อนได้ดีครับ มันจะทำให้รถเนี่ย จากเดิมที่มันร้อนๆใช่ไหมมันจะทำให้มันเพิ่มประสิทธิภาพมานิดนึงอ่ะประมาณนั้น
โอ้ยสุดยอด
ใช่ครับ แล้วก็อย่าไปจับโดนมันนะคัน
ใช่ไหมทำไมมันคันนะ
มัน จะมีเหมือนคล้ายๆเส้นใยแก้วนะครับ
ดู ทิ่มมือเลยใช่ไหม
ใช่ทิ่มมือเลย
โอ้โห ล้อก็จริงๆมันเป็นล้อเรียบมั้งใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือล้อวิบากเลยกะจะเอาไป
เข้าป่าเลยนะ
เข้าป่าเลยนะ
แต่ผมคงไม่กล้าเข้าป่าที่มัน โหดๆนะที่แบบทรหดจัดๆแบบนั้นนี่ต้องพวกสแกมวิบากอะไรพวกนี้โอเคแต่สำหรับสี่สูบแล้วมันหนักเกินไปนะ
โอ้400 ซีซีจริงหรือเปล่าเนี่ยนี่นะครับ
399
399 ซีซีไม่ถึง400นี่หว่า โอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ย
แค่สาม
โรงงานโกหกเราเนี่ยใช่ไหม
มันอยากจะตีเป็นเลขกลมๆไง
<laughs> ก็เลยเอามาเป็น CB400 สนิมอันนี้นี่เป็นสนิมแต่งใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหม
ส
ไอ้พวกนี้นี่เป็นสนิมแต่งนะมันเป็นแค่สีที่แบบ
นิมแต่ง อ๋อ
แต่งเอาให้มันดูเป็น skin เท่ๆใช่
มันเรียบๆนะครับทุกคนมันไม่ได้มีขรุขระเหมือนอันนี้ก็สนิมแต่งหมดเลยนะ
ใช่สนิมแต่งหมดเลย
สนิมแต่ง โห
ถ้าจะเอาสนิมจริงก็ นี่เลย ข้างหน้านี่แผ่นไอ้แผ่นเนี้ยของจริง
ไอแผ่นเนี้ย สนิมจริงเลยนะไอตรงเนี้ย
ของจริงไอ้ตลาด
นี่อันนี้สนิมจริงนะครับทุกคน แล้วก็ นี่โชคมันก็ไม่ธรรมดาโชคเดิมหรือเปล่า
ใช่โชคเดิม
โชคเดิมที่ตอนซื้อมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องบอกกันว่ารถคันนี้ ซื้อมา ต่อจากคนอื่นนะ ซึ่งมือหนึ่งก็
ใช่
มือหนึ่งนี่หาได้ไหมชาติปัจจุบันเนี่ย
มือหนึ่ง มือหนึ่ง CB400 ไม่มีขายนะครับในประเทศไทยครับ
เอาเหรอ
มันรถพวกนี้มันเป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเฉยๆ
เอาเหรอ
แล้วก็ ถ้ามันจะนำเมื่อก่อนอะเมื่อประมาณช่วงแรกๆที่พวกรถพวกนี้มันโดนนำเข้ามาเนี่ยมันสามารถจดทะเบียนได้ครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วนะรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นก็คือเถื่อนนะครับ
ว้าว โอ้โห
อาจจะเสียภาษีนะครับแต่ว่าอาจจะเสียเป็นภาษีพวกสรรพสามิตหรือว่าพวก อะไรพวกนั้นนะฮะ
โอ้แสดงว่ารถรุ่นนี้นี่เป็นรถ Unlimited นะปัจจุบันนี้ก็
ใช่แต่ว่า
หาซื้อกันยาก
ใช่ครับแต่ว่าตัวของผมเนี่ยมันเป็นตัวทะเบียนแท้คือเขาจดทะเบียนวันที่เขานำเข้ามาเนี่ย
ยัง
รู้สึกว่าคนที่ครอบครองคนเก่าเนี่ยจะเป็นตำรวจนะครับ
ว้าว จดทะเบียนแท้ถูกตามกฎหมาย
ใช่ผมไปดูมาในคู่มือเอ้ยในทะเบียนเล่มเขียวของผมเนี่ยผมเปิดดูเลย
เยี่ยม
ตั้งแต่ชื่อคนแรกที่ครอบครองมานะครับ โหเขาเป็นถึงระดับพลโทหรือเปล่าไม่รู้
พลโทเลยเหรอ
ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
แต่ยศตำรวจนะครับ
เขาแก่แล้วมั้ง
แก่แล้ว
ใช่ไหม
แต่โห ถือว่า โชคดีครับผมซื้อแต่ ทะเบียนแท้เพราะไม่อยากมีปัญหาเยอะ
นั่นแหละโอ้เรียบร้อยเนาะคันนี้
ใช่
รถคลาสสิกนะค่อนข้างจะหายากแล้วท่อมี2ใบนะใบหนึ่งฝั่งนู้นอีกใบหนึ่งฝั่งนี้
ใช่
อยากฟังเสียงแล้ววะมาเราจะจบคลิปด้วยการ
ได้เลย
เปิด คันเร่งสตาร์ทฟังเสียงสักรอบ มา
โอเคได้เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันนะว่าเสียงมันจะดุดันขนาดไหน
นี่สวิตช์ คือที่เสียบกุญแจอยู่ตรงนี้
โอเค
แต่เดิมมันอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย
เรา แต่เดิมมันอยู่ตรงข้างบน
ใช่ไหม
<laughs> ข้างบนนี้นะครับ
โอ้โห
แต่ว่าเอาออกหมด
ฟ
ทุกอัย่าง
งเสียงกันดีกว่า
โอเค
โอ้โห เฮ้ยดับ
อ๋อเขาเรียกว่า warm เขาเรียกว่า warm
โอ้วอร์มเครื่องแล้วป่ะเฮ้ย โอ้โห นี่นะเสียงท่อ อ่ะเสียงมันเริ่มดังหนวกหูชาวบ้านเขาละ ให้ฟังคร่าวๆนะ ใครอยากจะดูแบบ
สุดยอด
ของจริงก็มาดูที่บ้าน ดอยมูเซอร์แล้วกัน <laughs> ไปจัดไป
เราเดี๋ยวเราลองไปขับสักรอบให้เขาดูไหม ตรงนี้ก็ได้สั้นๆตรงนี้ก็ได้เออ
ไปเราไปขับให้เขาดูสักรอบ
ได้
ไปลำบากเหลือเกินนะการที่จะเอารถออกมาจาก ที่จอดนะเพราะว่ารถมันหนัก นะฮะ เลยต้องใช้ความลำบากนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็เป็นการรีวิวรถคลาสสิก ไม่รู้ว่ารีวิวออกมาได้เป็นยังไงดีหรือเปล่าก็ ทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับโอ้โหเกือบล้มเกือบล้มโอ้โห แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
ไปดูด้วยนะช่องเด็กดอยอินดี้โอ้โหทุก <laughs> ไปแล้ว